สวัสดีครับ ผมเชฟออฟนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Puratos Thailand นะครับ วันนี้นะครับ ผมมีเมนูมานำเสนอนะครับ ชื่อเมนูว่า Belgium Waffle นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่ผมนำมาใช้กันในวันนี้นะครับ product แรกนะครับ ชื่อ product ว่า Easy Puraslim Rich Bun นะครับ เนี่ยครับ รูปร่างของ product ของเรานะครับ Easy Puraslim Rich Bun นะครับ คือสารเสริมคุณภาพขนมปังนะครับทำให้ขนมปังของเรานะครับ ไม่ร่วนซุยเป็นขุยนะครับ แถมคุณสมบัติพิเศษของเขานะครับ สามารถลดไขมันนะครับ หรือลด fat ลงในสูตรนะครับ ครึ่งหนึ่งของสูตรได้เลยนะครับ ครับ product ถัดมานะครับ มีชื่อว่าช็อกโกแลตซุปเปอร์เค็มนะครับ ช็อกโกแลตซุปเปอร์เค็มนะครับ เป็น product ที่ ready to use เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเขากันนะครับ เนี่ยครับ ตัวช็อกโกแลตซุปเปอร์เค็มนะครับ เป็นช็อกโกแลตเหลวนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งก่อนอบและหลังอบนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นกลุ่ม product ของโควลักนะครับ วันนี้นะครับที่ผมมานำเสนอนะครับ จะมี white นะครับ มี dark มี milk นะครับ แล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ ลักษณะของตัวช็อกโกแลตนะครับ จะมีลักษณะเหรียญนะครับ เราสามารถนำเขาไปตุ๋นละลายหรือหลอมละลายได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันนะครับ แป้งปังครับ หนึ่งพัน กรัมครับ พระเอกของเรานะครับ Easy Puraslim Rich Bun ครับ ห้าสิบ กรัมครับ นมผงครับ ยี่สิบ กรัม เกลือ สิบห้า กรัมครับ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมครับ ยีสต์ ยี่สิบ กรัมครับ ไข่ไก่ครับ หนึ่งร้อย กรัม ไขมันครับ วันนี้ผมใช้เนยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ เราก็สามารถทำวอฟเฟิลได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราใส่ Easy Puraslim Rich Bun นะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ น้ำเปล่า ห้าร้อย กรัมครับ เราจะตีด้วยความเร็วช้า สอง นาที ความเร็วเร็ว เจ็ด นาทีครับ คุมอุณหภูมิโดนะครับ ไม่ให้เกิน ยี่สิบแปด องศานะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ผสมแป้งของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้โด Belgium Waffle นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะแป้งของเรานะครับ มีความนุ่มนะครับ มีความนิ่มนะครับ ขนาดเราตัดไขมันออกไปจากในสูตรหนึ่งครึ่งหนึ่งของสูตรแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาแบ่งน้ำหนักโดนะครับ ที่ หกสิบ กรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดแบ่งน้ำหนักกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราตัดแบ่งน้ำหนักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปั้นกลมกันนะครับ หลังจากที่เราคลึงโดของเรานะครับ มีลักษณะกลมแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะนำโดขนมปังของเรานะครับ ไปเข้าตู้หมักนะครับ จะใช้อุณหภูมิในตู้หมักนะครับ ความร้อนนะครับ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศานะครับ ความชื้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาในการที่เราเข้าหมักนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าหมักกันนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ โด Belgium Waffle ของเรานะครับ ก็ ขึ้นฟูแล้วนะครับ ลองสังเกตนะครับ ลักษณะของโดเรานะครับ จะขึ้นฟูเป็น สาม เท่าตัวนะครับ ตอนนี้เราได้โดออกมานะครับ เราจะผึ่งเขาให้แห้งก่อนนะครับ สักไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาหนีบกันครับ เครื่องวอฟเฟิลเราก็ทำความร้อนพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำตัวโดของเรานะครับ หนีบด้วยเครื่องวอฟเฟิลนะครับ ด้วยเวลาที่ หนึ่ง นาทีนะครับ ครับ เราสามารถจับเจ้าตัวโดได้เลยนะครับ วางเขาไว้ลักษณะนี้นะครับ แล้วปิดเครื่องลงได้เลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจาก หนึ่ง นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ Belgium Waffle กันแล้วนะครับ ตอนนี้นาฬิกาของเราก็ดังแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว Belgium Waffle ของเรากันนะครับ เป็นไงครับ สีน่ารับประทานไหมครับ ตอนนี้ เบลเยียมของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการพัก Belgium Waffle ของเรานะครับ ให้เย็นก่อนนะครับ Belgium Waffle ของเรานะครับ สามารถแพ็คเก็บได้เลยนะครับ แล้วก็แช่ที่ช่องแช่แข็งนะครับ สามารถเก็บไว้ในตู้แช่แข็งแล้วนำมา warm ก่อนที่เราจะรับประทานได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมจะมาตกแต่งมาสาธิตหน้าตาดีไซน์ให้รับชมกันก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ Belgium Waffle ของเรานะครับ ก็เย็นตัวลงแล้วนะครับ ผมได้ทำการตุ๋นละลายหรือหลอมละลายนะครับ ตัว dark กับตัวสตรอเบอรี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การตุ๋นหรือการหลอมละลายนะครับ สามารถตุ๋นได้ทั้งไมโครเวฟหรือตั้งน้ำเพื่อทำการตุ๋นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ dip Belgium Waffle กันนะครับ เราทำการกดลงไปนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับของตัวโดแป้งนะครับ เราจะได้ลักษณะนี้นะครับ เราทำการให้เขาไหลลงมาก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งด้านบนของเขากันนะครับ วันนี้นะครับผมใช้ถั่วนะครับกับตัว โอริโอนะครับ มาตกแต่งเขานะครับ สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ตกแต่งตัว dark เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแต่งสีสตรอเบอรี่กันต่อเลยนะครับ สำหรับสีสตรอเบอรี่นะครับ ผมก็เลือกจุ่มด้านข้างนะครับ อันนี้ ครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งด้านบนกันนะครับ วันนี้นะครับผมก็ใช้ตัวสตรอเบอรี่อบกรอบนะครับกับถั่วอัลมอนด์นะครับ มาตกแต่งเขานะครับ จะเพิ่มสีสันเพิ่ม texture ของขนมปังของเรานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาที่ผมเตรียมกันไว้นะครับ นะครับ product ของเรานะครับสามารถนะครับแพ็คใส่ซองพลาสติกนะครับ นำไปแช่แข็งนะครับสามารถเก็บไว้ในตู้แช่แข็งได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะนำมารับประทานนะครับเราก็นำไปอุ่นนะครับด้วยไมโครเวฟนะครับ เวลา หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับเราสามารถ จะได้ตัววอฟเฟิลนะครับ กลับมารับประทานได้อีกครั้งแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู Belgium Waffle นะครับโดยมีพระเอกของเรานะครับเป็น product ที่ชื่อว่า Easy Puraslim Rich Bun นะครับฝากติดตามเมนูใหม่ๆนะครับสองช่องทางนะครับที่ Facebook และ YouTube Puratos Thailand นะครับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ